คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวYTทุกคนคลิปนี้กับช่อง Max my car นะครับก็มาเจอเพื่อนกันอีกแล้วนะครับคลิปดีๆเกี่ยวกับรถ วันนี้เพื่อนๆเห็นอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นกรองโซล่านะครับของรถกระบะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับที่ผมถอดออกมา มาดูกันว่าการที่เราไม่ล้างกรองนานๆนะครับแล้วก็ลืมเปลี่ยนกรองครับเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะล้างแล้วตอนนี้น่าจะใช้วิธีในการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเปลี่ยนตัวกรองโซล่านะครับผมก็ได้ทำคลิป ไปครั้งก่อนนะครับเปลี่ยนกรองโซล่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับที่หน้าจอ มาดูกันนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับบางคนอาจจะลืมว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแค่ตัวกรองน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับรถมันก็จะมีตัวกรองหลายๆส่วนนะครับที่เราต้องใช้ในการเปลี่ยนครับอย่างตัวนี้ก็เป็นกรอง ของโซล่านะครับที่อยู่ตรงหน้ารถนะครับ แล้วก็ อีกกรองหนึ่งที่เรา อย่าลืมให้ได้นะครับก็คือกรองแอร์ในรถนะครับตัวนั้นผมก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนไว้ดูแล้วครับว่าเปลี่ยนตรงไหนอะไรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ด้านล่างของใต้ท้องรถนะครับตัวนั้นก็จะเป็นกรองดักน้ำนะครับ ก็จะมี อีกตัวนะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับตัวนั้นก็เราสามารถที่จะถอดมาล้างได้เหมือนกันนะครับตัวนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับสำหรับกรองตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราไม่ล้างมันนานๆนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีผลอะไรบ้างนะครับ มาดูกันสภาพนี้นะครับตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนมาเกือบแสนโลแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำมันบ้านเราสมัยนี้นะครับน้ำมันมันไม่ค่อยสะอาด ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับแล้วก็น้ำมันมัน ก็เราอาจจะเติมหลายที่นะครับมันก็เราก็ไม่รู้ว่า น้ำมันที่เราเติมเข้ามานะครับมันมีอะไรติดมาบ้าง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์เนี่ยมันสามารถที่จะซูมเห็นหรือเปล่า อันนี้คือ ที่ผมเทออกมานะครับ จากกรนะครับแล้วก็มาดูกันว่าที่พื้นนะครับมีคราบอะไรบ้างครับ มาดูกันชัดๆนะครับในนี้เดี๋ยวมันจะมีเงาสะท้อนนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่าอันนี้จะมีเงาสะท้อนอยู่ครับเป็นน้ำนะครับ ผมจะพยายามจะเอียงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟส่องให้ดู นะครับเพื่อนตอนนี้จะมีคราบสิ่งสกปรกนะครับ เพื่อนเห็นครับตัวนี้ครับที่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับตัวนี้เหมือนเป็นคราบเศษเหล็กนะครับไม่แน่ใจว่า มันมาจากเศษถังรถเราหรือเปล่าอาจจะใช้ไปนานแล้วถังเป็นสนิม อาจจะเป็นตะกอนเศษเหล็กนะครับมันเหมือนกับเศษเหล็กหินเจียเล็กๆนะครับตัวนี้ครับ หรืออีกส่วนนึงครับที่ไม่มาจากรถเราอาจจะมาจาก ตัวถังน้ำมันของปั๊มนะครับ ผมก็ไม่ได้โทษว่าปั๊มไหนอะไรนะครับ มีส่วนของถังน้ำมันมันอาจจะเกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเศษเหล็กออกมานะครับ อันนี้เศษเหล็กค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ในนี้ครับที่ผมยังเทไม่หมด เดี๋ยวลองเทหมดดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะครับ ลองซูมดูใน ตัวกรนะครับ ก็มีเศษเหล็กเยอะมากเลยครับ เป็นสิ่งสกปรก ที่เห็นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสกปรกมาก ตัวนี้บอกเพื่อนอะไรครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนมาเกือบแสนโลนะครับ ก็สกปรกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนนะครับ ตัวกรองโซล่าเนี่ยไม่เกิน 40,000 โลนะครับ หรือทุกๆ 20,000 โลสมควรที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ากรองสมัยนี้ในการเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาที่ผมซื้อมาล่าสุดก็100 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนเปลี่ยนศูนย์ก็อาจจะ 400-500 นะครับ สามารถที่จะไปเปลี่ยนกันได้ ก็ถ้าเปลี่ยนเองก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ อย่างที่เห็นก็จะมี แบ็ค ก็มีประแจนะครับ แล้วก็มีไขควงแบนนะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะถอดง่ายครับ อันนี้ผมจะเทหมดให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันเยอะแค่ไหน นี่ครับ เศษเยอะมากนะครับ แล้วก็ ยังสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในกอนะครับ ตัวนี้เป็นคราบ เหมือนกับตะกอนดำๆเขม่านะครับ เข้ามานะครับ เพราะว่า น้ำมัน พวกนี้ก็มาจากน้ำมัน ที่เรากลั่นเข้ามานะครับ น้ำมันดีเซลก็กลั่นขึ้นมาอาจจะมี ใช้ไปนานก็จะมีเศษดำๆนะครับ เป็นตะกอน ก็จะมีเศษตะกอนนะครับดำๆอาจจะเป็นเขม่าในการ กลั่นหรือการผลิตน้ำมันนะครับ มันก็ไม่สะอาด 100% นะครับ น้ำมันสกปรกเนี่ยครับ แนะนำอย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสาเหตุที่ทำไมเราต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สภาพนี้ผมว่า ดีว่าผมเปลี่ยนก่อนนะครับ ไม่งั้นใช้ไปก็อาจจะมีเศษเหล็กพวกนี้หลุดเข้าไปใน ตัวหัวฉีดนะครับ หลักๆก็คือถ้าเกิดมันหลุดเข้าไปในหัวฉีดนะครับ ไอเศษเหล็กเล็กๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวหัวฉีดตันได้ครับ มีผลต่อหัวฉีด แล้วทำให้เราเสียเงินเยอะขึ้นนะครับ ในการเปลี่ยนหัวฉีด หรือไม่ก็ ไปช่างถอดล้างหัวฉีดใหม่นะครับ ก็เสียงบประมาณในการแพงครับ เสียตังค์เยอะนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นตอของทำให้หัวฉีดตันนะครับ ส่วนตัวนี้มาดูกันที่ตัวท้ายของตัวกรองครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เช็คน้ำนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมีน้ำเข้ามาในระบบมันก็จะ alarm นะครับ ส่วนสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับ มันจะไม่ alarm นะครับ เราก็หมั่นในการเปลี่ยนกรองบ่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มาฝากเพื่อนแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือ มีผลต่อหัวฉีดโดยตรงนะครับทำให้ระบบมันทำงานไม่ได้นะครับ หัวฉีดก็จะเสียตังค์เป็นหมื่นนะครับ ถ้าเกิดเราซ่อมแค่เราไปให้เขาทำความสะอาดหรือล้างหัวฉีดก็ 4-5 พันแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ